ช่วงกลางๆของเรื่องค่ะ ตัวหนังเนี่ยจะเลือกใช้ฉากที่แบบโหดเลือดสาดนะคะ มีความสยองขวัญขนลุกนะคะ แล้วก็มีลูกเล่นในช่วงจังหวะหนังช่วงเนี้ยรู้สึกว่าทำออกมาได้ว้าว แล้วก็โคตรชอบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊ขวัญช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness จอมเวทมหากาพย์ใน Multiverse มหาภัยค่ะ
Way between universes.
You know about the multiverse?
Viz had his theories. He believed it was dangerous.
Your desecration of reality.
To tell him the truth.
Look out! Become a
ก็เป็นหนังแนวแอคชั่นนะคะ เรื่องราวของ DoctorStrange ค่ะ หนังภาคต่อของจอมเวทมหากาพย์ในปี 2016 นะคะ ที่เดินเรื่องหลังจาก Spider-Man No Way Home แล้วก็ซีรีส์ WandaVision ค่ะ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจสำหรับหนังภาคนี้นะคะ ก็คือการพาเราทุกคนค่ะ ไปผจญภัยกับเรื่องราวของพหุจักรวาลค่ะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า Multiverse ซึ่งตอนนี้นะคะ มันกลายเป็น point หลักของ MCU ไปแล้วนะคะ ภาคนี้ค่ะ ดูสถานการณ์เนี่ยจะรุนแรงแล้วก็ทรงพลังกว่าทุกเรื่องนะคะ กับการนำ Multiverse นะคะ มาเล่าขยายกันแบบเต็มที่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังจะได้กลิ่นไอของความสยองขวัญเข้ามาเสริมทับด้วยค่ะ เรื่องราวให้กับตัวละครอย่างหมอแปลกนะคะ ดูจะมีมิติแล้วก็สีสันมากขึ้นค่ะ กำกับโดยแซมไรมี่ค่ะ แล้วก็ไมเคิลวอร์ดรอนนะคะ เป็นผู้เขียนบทโลกินะคะ ก็มารับเขียนบทในเรื่องนี้ให้อีกด้วยนะคะ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็มีความยาวทั้งหมด 2 ชั่วโมง 6 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ สำหรับเรื่องราวในภาคนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ หลังจากเหตุการณ์ใน Spider-Man No Way Home ค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อ Multiverse นะคะ ภาคนี้นะคะ หมอแปลกเนี่ยจึงต้องกลับมาแก้ไขเรื่องราวต่างๆค่ะ และการมาของอเมริกันชาเวสนะคะ เด็กสาวที่มีพลังวิเศษค่ะ ที่เหล่ามารร้ายเนี่ยกำลังจะชิงพลังจากเธอค่ะ กำลังคุกคามมายังโลกใบนี้นะคะ หมอแปลกค่ะ จึงไปขอความช่วยเหลือจากวันด้านะคะ แม็กซ์มอฟค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เธอหนีมาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวค่ะ พวกเขานะคะจะต้องร่วมมือกันค่ะ เพื่อทำสถานการณ์ต่างๆ ให้กลับสู่ปกติให้เร็วที่สุดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ โคตรชอบอะสนุกมากค่ะ คือมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยค่ะที่เราได้ดูหนังเรื่องนี้เกือบ 2 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ คือเป็นเวลาที่โคตรมีความสุขเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยลบ Doctor Strange ภาคแรกออกไปจากหัวก่อนเลยนะคะ เพราะภาคนี้เนี่ยคือรสชาติใหม่ที่อร่อยสูสีกับรสชาติเก่าเลยค่ะ มันเป็นสไตล์ที่แปลกใหม่ค่ะของหนัง MCU ค่ะ ที่มีความผสมผสานความเป็น Horror กับหนังซูเปอร์ฮีโร่ค่ะ ได้อย่าง smooth แล้วก็เสพง่ายมากเลยค่ะ จุดหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่า MCU เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนวิธีการเล่านะคะโดยการที่ไม่ได้มาปูอะไรให้เสียเวลาเลยนะคะซึ่งมันทำให้ตัวหนังเนี่ยเดินเรื่องกระชับฉับไวค่ะไม่ต้องมาเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะถือว่าใช้เวลาตรงนี้ได้รวบรัดแล้วก็ส่งผลให้ตัวเส้นเรื่องเนี่ยมันน่าติดตามอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่ส่วนตัวนะคะเจ๊ยังกังวลสำหรับคนที่ไม่เคยดูหนังเรื่องอื่นมานะคะเพราะว่ามันอาจจะมีบางส่วนของหนังนะที่มันทำให้เราเนี่ยอาจจะตามไม่ทันค่ะอย่างภูมิหลังต่างๆของตัวละครที่ใส่เข้ามานะคะมันมีจุดเชื่อมโยงกันนะคะแล้วก็มันมีเซอร์ไพรส์ตัวละครลับด้วยคือถ้าเราไม่รู้จักเนี่ยเราก็จะรู้สึกเฉยๆค่ะส่วนตัวนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ยเจ๊เนี่ยอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูซีรีส์ WandaVision นะคะเพราะเนื้อหาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่หลายจุดค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะพลังวิเศษของเธอนะคะรวมไปถึงจิตใจที่มันบอบช้ำของตัวละครอย่างวันด้าค่ะอย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะว่า Doctor Strange เนี่ยเปลี่ยนโทนแล้วก็กลิ่นอายไปแบบค่อนข้างเยอะค่ะจากภาคแรกด้วยการนำตัวละครซูเปอร์ฮีโร่นะคะมาแต่งแต้มสีสันค่ะของความสยองขวัญเข้าไปอย่างโฉงฉางแล้วก็มีความบ้าคลั่งเพี้ยนๆนะคะลดการใส่มุกตลกตามสไตล์หนังมาเวลไปเลยนะคะเพื่อคุมให้โทนหนังเนี่ยมันไปในทิศทางเดียวกันค่ะตลอดจนตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องค่ะซึ่งมันนะคะก็เป็นแนวถนัดของผู้กำกับอย่างแซมไรมี่อยู่แล้วนะคะเราจะสังเกตเห็นได้จากในช่วงกลางๆของเรื่องค่ะตัวหนังเนี่ยจะเลือกใช้ฉากที่แบบโหดเลือดสาดนะคะมีความสยองขวัญขนลุกนะคะแล้วก็มีลูกเล่นในช่วงจังหวะหนังช่วงนี้รู้สึกว่าทำออกมาได้ว้าวแล้วก็โคตรชอบเลยนะคะ feel แบบหนัง Evil Dead อะค่ะแล้วก็หนังเรื่อง Carrie อะโหเรื่องนี้คือชัดมากเลยนะทั้งการปรับลุคของวันด้านะคะรอยเลือดต่างๆนะคะการสังหารโดยใช้พลังจิตเนี่ยที่ดูแบบเวอร์แล้วก็การไล่ล่าเหยื่อแบบสยองขวัญสั่นประสาทนะคะความหวีดแบบ Scream ก็มานะคะก็คือให้เราเห็นอย่างฉาก jump scare บางฉากก็มีเข้ามาทำให้เราแบบตกใจอยู่เหมือนกันนะคะแอคชั่นของเรื่องนี้ก็ใช่เล่นค่ะใส่กันมาตั้งแต่วินาทีแรกของหนังเริ่มสตาร์ทออกตัวเลยนะคะหากใครมีโอกาสนะคะจะอยากให้ไปดู IMAX 3D นะคะอยากบอกเลยว่าฉากแรกเนี่ยคือภาพพุ่งมากเลยค่ะทะลุออกมาเลยนะคะง่ายๆเลยนะคือเปิดมาเนี่ยก็มันเลยค่ะแล้วก็ทยอยมาแบบเรื่อยๆไม่ได้ขาดช่วงเลยนะสำหรับฉากแอคชั่นค่ะแล้วก็ขอ confirm เลยนะคะว่าสนุกทุกช่วงค่ะบวกกับการใช้ดนตรีนะคะแล้วก็ระหว่างฉากแอคชั่นเนี่ยได้อย่างลงตัวแล้วก็สร้างสรรค์ค่ะในการใช้จังหวะสับเปลี่ยนนะคะเพื่อให้เข้ากับซีนแอคชั่นนั้นๆนะคะมันช่วยเพิ่มอรรถรสให้กับคนดูได้ดีค่ะอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ตะลึงเหมือนกันนะคะนั่นก็คืองานภาพ Visual Effect ค่ะคือดีงามพระราม 8 มากเลยค่ะอย่างการปล่อยพลังโจมตีใส่กันเนี่ยฮะแล้วก็การกลายร่างของ Doctor Strange เนี่ยฮะในอีกมิติหนึ่งนะคะที่รายล้อมไปด้วยฝูงวิญญาณเนี่ยอย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะคะหูงานภาพออกมาโคตรเท่อะค่ะหรือว่าการปล่อยพลังอย่างบ้าคลั่งของวันด้านะคะรวมไปถึงมุมกล้องต่างๆนะคะแล้วก็การตัดต่อค่ะมันส่งผลให้ฉากแอคชั่นแต่ละฉากเนี่ยมันเข้าถึงคนดูได้แบบเต็มที่แล้วก็อินมากๆเลยค่ะในเรื่องของการแสดงนะคะภาคนี้นะคะ Benedict Cumberbatch นะคะดูเท่แล้วก็ดู smart ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ดูมีเสน่ห์นะ สายตาจอมเจ้าเล่ห์ของเขานะคะ การแสดงท่าทางในการแอคชั่นนะคะก็ทำออกมาได้ประทับใจเหมือนเดิมค่ะ Elizabeth Olsen เนี่ยค่ะเรื่องนี้บทคือเด่นมากเลยค่ะ บางจังหวะเนี่ยคือเด่นเกินหน้าเกินตา Benedict Cumberbatch เลยนะคะ แล้วก็ตัวละครตัวเนี้ย บทมันอะค่อนข้างมีความซับซ้อนค่ะ แล้วก็ต้องเล่นลึกไปถึงแก่นของอารมณ์ที่แบบผสมกับฉากแอคชั่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ถือว่าการเล่นเนี่ยโหแสดงดีมากๆเลยค่ะ มันทำให้คนดูเนี่ยอินไปด้วยแล้วก็หมั่นไส้ไปด้วยนะกับ character ของตัวละครตัวนี้ค่ะ Benedict Wong เนี่ยค่ะก็คือโชว์เทพมากๆเลยภาคนี้ดูแบบเก่งขึ้นนะคะ น้องเล็กคนสุดท้องค่ะอย่างโซซิสโกเมสนะคะถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ในบทของอเมริกันชาเวสค่ะ ถือว่าเป็นการเริ่มการแสดงที่พอใช้ได้ประมาณนึงเลยนะคะ เมื่อต้องไปเล่นประกบกับดาราระดับท็อปค่ะ แม้ว่าหนังภาคนี้นะคะ จะเต็มไปด้วยความแปลกใหม่แล้วก็หลุดโลกไปบ้างนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยแอบรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้นะคะเป็นการหยิบนำ2ฮีโร่นะคะที่มีลักษณะการใช้พลังคล้ายๆกันนะคะแล้วมันทำออกมาลงตัว แต่ว่ามันก็มีส่วนที่ทำให้หนังภาคนี้นะคะ มันคือหนังภาค 2 ของ Doctor Strange เนี่ยมันถูกลดทอนไปด้วยเรื่องราวของวันด้านะคะที่ตัวผู้กำกับเองเนี่ยตั้งใจใส่เข้ามาเยอะจนเกินพอดีค่ะวันด้าเนี่ยกลายเป็น MVP ของเรื่องนี้ไปซะงั้นนะคะทั้งที่หนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของ Doctor Strange นะคะรวมๆแล้วนะคะก็เป็นรสชาติใหม่ที่อร่อยใช่เล่นเลยนะคะสำหรับแฟนๆของหมอแปลกนะคะเราเนี่ยจะได้เห็นความกลมกล่อมของ2รสชาติที่ลงตัวนะคะจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยอย่างที่ย้ำไปนะคะว่าเหมาะที่จะดูระบบ IMAX ค่ะด้วยสเกลงานภาพที่มันใหญ่นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดในงาน Visual Effect ได้ชัดขึ้นค่ะแล้วก็อิ่มเอมไปกับเรื่องราวหลุดจักรวาลเนี่ยทะลุมิติค่ะที่มันทำออกมาแล้วไปสุดค่ะกล้าที่จะแหวกแล้วดันทำออกมาดีซะด้วยค่ะสำหรับ Doctor Strange เนี่ยค่ะภาค 2 ค่ะเจ๊ให้คะแนนไว้ที่ ชอบอ่ะจะให้ 8 เต็ม 10 ค่ะแหวกแล้วไปสุดค่ะความบันเทิงที่ทั้งมันสยองขวัญตระการตางาน visual โคตรดีค่ะตัวละครเซอร์ไพรส์มาเพียบค่ะสำหรับใครเนี่ยค่ะที่อยากจะไปพิสูจน์เนี่ยค่ะบอกไว้เลยว่าคุ้มค่าตั๋วแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแล้วสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วนะคะอยากจะบ่นอยากจะชมยังไงเนี่ยค่ะก็สามารถโพสต์ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วไว้ว่างๆเจ๊จะมารีวิวกันอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ